แอบดูน้องแมวกินนม เฮ้ย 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 ดู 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 มีความสุขมากในการได้กินนม อุ้ย สองตัว สองตัว ดู สบายมากเลย นอนกินนมน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ สบายมาก สบายมากเลย แม่ก็นอน แม่ก็นอน อุ้ย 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 กินไม่รู้จักอิ่ม กินไม่รู้จักอิ่ม ดูนะ เขามีความสุขในการได้กิน มีความสุขในการได้กิน อุ้ย อุ้ย ดู ดู นิ่งเลย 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 แซ่บใหญ่เลย อร่อยเลย เฮ้ย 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 น่าแกล้งจังเลย แกล้งดีไหมเนี่ย ฮะ แกล้งดีไหมเนี่ย ฮะ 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 แกล้งเอาออกจากนมดีไหมนี่ เฮ้ย ดู พุงกางแหละ พุงกางแหละ พุงกางแล้ว หืม หืม พุงกางแล้ว โอ้ย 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 เอา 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 จะไปมุดแย่งเขาแล้วนะ มุดแย่งเขาแล้ว เอา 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 อิ่มแล้วเริ่มผ่านน่ะ อิ่มแล้วผ่านน่ะ เริ่มอิ่มกันแล้ว เริ่มอิ่มกันแล้ว เอา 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 โหนะ ตีนถีบ ตีนถีบ โอ้ย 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 ดูเขา ดูเขา เนียนเลย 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 โอ้ยเนาะ เฮ้ย มันน่าแกล้งจริงๆ น่าแกล้งจริงๆ น่าแกล้งมากเลย เฮ้ย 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 ดู ดู เฮ้ย เฮ้ย เอา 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 เฮ้ย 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 เริ่มแย่งกันแล้ว เริ่มอิ่มไง เริ่มอิ่ม พออิ่มแล้วก็เริ่มกวนกันน่ะ จริงๆ ก็เริ่มอิ่มแล้วล่ะเนี่ย เริ่มอิ่ม พออิ่มแล้วก็เริ่มกวนกัน เฮ้ย เฮ้ย ทั้งวันแหละเนี่ย ทั้งวัน ทั้งวันเขาอยู่กันอย่างนี้แหละ